สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนนะฮะ ข่าวนี้นี่สร้างความตื่นตระหนกได้ไม่น้อยครับ เมื่อมีการพบสปายแวร์ตัวใหม่บน iOS นะครับ ซึ่งมีการ confirm ว่าสามารถขโมยข้อมูลได้สารพัดครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการ jailbreak หรือไม่ jailbreak ก็ตาม นี่เป็นคำแจ้งเตือนจากทาง Trend Micro นะฮะ บริษัทผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยด้านข้อมูลบนคอมพิวเตอร์รายใหญ่ ซึ่งไปพบสปายแวร์ตัวใหม่ที่มุ่งเน้นโจมตีไปที่กลุ่มผู้ใช้ iPhone โดยเฉพาะครับ เพื่อที่จะขโมยข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่กำหนดไว้ได้นะฮะ โดยเจ้าสปายแวร์ตัวนี้มีชื่อว่า Xagent โดยจะโจมตีเป้าหมายด้วยเทคนิคที่ชื่อว่า Island Hopping นะครับ คือการที่จะแฝงตัวเข้าไปในสมาร์ทโฟนของเพื่อนหรือผู้ติดต่อกับเป้าหมายก่อน ต่อมาจึงให้เครื่องเหล่านั้นครับทำการส่งลิงก์หรือสปายแวร์ต่อไปยังเป้าหมายครับ เพราะการทำเช่นนี้ครับจะทำให้เป้าหมายมีความเชื่อใจแล้วก็มีโอกาสสูงขึ้นที่จะเผลอลงโปรแกรมเหล่านี้ลงไปครับ โดยเจ้าสปายแวร์ตัวนี้สามารถขโมยได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพรายชื่อผู้ติดต่อตำแหน่งหรือรายการแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆมีอยู่ อีกทั้งสามารถสั่งเปิดไมค์เพื่ออัดเสียงได้อีกด้วยครับ แล้วจะส่งข้อมูลทั้งหมดนี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ของทางผู้โจมตีนั่นเอง โดยมันสามารถทำงานได้ทั้งบน iOS เจ็ด และก็ iOS 8 นะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นอันตรายกับ iOS เจ็ด มากที่สุด เพราะสามารถทำงานได้อัตโนมัติแถมยังซ่อนตัวเองได้ด้วยครับ ในขณะที่บน iOS แปด มันจะไม่สามารถซ่อนตัวเองได้ และจะขึ้นเป็นเหมือนแอปพลิเคชันทั่วไป นั่นแสดงว่าเจ้าสปายแวร์ตัวนี้น่าจะออกมาก่อนที่ iOS แปด จะออกมานั่นเองครับ จึงยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะแพร่ระบาดขนาดไหน ซึ่งถ้าเพื่อนๆถามถึงวิธีแก้ณตอนนี้ที่ดีที่สุดครับ ก็คือแนะนำว่าใครที่ยังใช้งาน iOS เวอร์ชันเก่าอยู่ก็อัปเดตขึ้นมาเป็น iOS แปด เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็หมั่นอัปตามที่ Apple ได้ออกมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะช่วยเรื่องความปลอดภัยขึ้นได้มากเลยทีเดียว แล้วถ้ามีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวยังไงครับ ทีมงานจะรีบนำมาบอกกันทันทีครับ ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE ที วี แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ